สวัสดีครับแฟนๆช่องไซด์ก้อยอยู่ผมเจษไซด์ก้อยเหมือนเดิมย้ำแล้วเจอกันทุกวันแบบนี้กับการวิเคราะห์ฟุตบอลคู่ที่เข้าตาวันละสามคู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับและเหมือนเดิมฝากไว้ด้วยพักยกเจ็ดสิบเจ็ดตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันพุธฟุตบอลอาจจะไม่เยอะนะครับเพราะว่าเพิ่งผ่านโปรแกรมทีมชาติมาครับก็สามคู่มาจากสามลีกนะครับไปที่เวลาทุ่มครึ่งกันก่อนไปดูฟุตบอลลีกของเบลารุสสลูดทีมรองบวยนะครับจะเปิดบ้านเจอกับเนมานสลูดมีสิบสี่แต้มเกมล่าสุดบุกเสมออีสล็อกมา ศูนย์ศูนย์ ครับเกลกรีมาตินอฟอาเต็มโซโคลอฟสกี้กองหน้านิกิต้าบูรักนะครับในขณะที่เนมานสามสิบห้าแต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเบียดชนะอาร์เซนอลมา หนึ่งศูนย์ นะครับเคโคมินอนยูริคอคากอฟกองหน้าเป็นเซอร์เกพุทยานคอฟนะครับนัดแรกเจอกันเนมานเปิดบ้านชนะ สองหนึ่ง ก่อนเกมเนมานบุกมาเป็นต่อนะครับสรุปอยู่ในช่วงที่ฟอร์มแย่ครับไม่ชนะใครมาสิบเกมเสมอสองและแพ้ไปถึงแปดนะครับในขณะที่เนมานยังดูมีทรงกว่าครับหน้าวัดใจเนมานทีมเยือนนะครับแม้ว่ามาเยือนแต่มีโอกาสสูงจะบุกมาเบียดชนะคู่นี้เชียร์เนมานนะครับ คู่ต่อมาเวลาห้าทุ่มตรงครับไปดูฟุตบอลลีกอิสราเอลอาโรนีโมดินทีมน้องใหม่จะเปิดบ้านเจอกับมัคคาบี้เปตาติกว่าอาโรนีโมดินเนี่ยมีสิบแต้มเกมล่าสุดบุกแพ้อาโรนีนิชอนมา หนึ่งสาม นะครับก็โทเมอร์เยรูฮามโยเอฟโทเมอร์แล้วก็โทเมอร์เบนเบนิชีนะครับเป็นสามแนวรุกในขณะที่เปตาติกว่ามีสิบสี่แต้มเกมล่าสุดเนี่ยฟอร์มดีมากนะครับบุกไปถล่มมัคคาบี้ยัฟฟ่ามาหกประตูต่อหนึ่งเลยครับตัวหลักก็อาเมียอัลทูรีอิโดโคเฮนครับโอ้นัดที่แล้วนี่ยิงแฮตทริกด้วยมีมีสามประตูในลีกแล้วนะครับมีโจเซ่คอร์เตสกองหน้าโคลัมเบียครับทั้งสองทีมไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับเพราะว่าไอโรนีโมดินนี่เป็นน้องใหม่ที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาแน่นอนก่อนเกมเขามองมัคคาบี้เปตาติกว่าบุกมาเป็นต่อนะครับแม่ทีมเยือนอยู่ในช่วงฟอร์มดีมากนะครับสี่นัดหลังสุดชนะสามเสมอหนึ่งไม่แพ้ใครดูแล้วมาเยือนแต่ดูภาพรวมดีกว่าครับหน้าวัดใจมัคคาบี้เปตาติกว่าจะบุกมาเบียดอย่างน้อยหนึ่งประตูนะครับ แล้วก็ไปปิดท้ายที่เวลา ตีห้าตรงก็แล้วกันนะครับไปดูฟุตบอลลีกบราซิลครับพาเมลัสทีมจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอกับบรากันติโนอันดับเก้าพาเมลัสห้าสิบแปดแต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มยูเวตูเด้มาสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับก็แน่นอนนำโดยอันเดสเปเรราอดีตนักเตะแมนยูครับฟิลิเป้แอนเดอร์สันนี่ก็อดีตนักเตะลาซิโอนะครับมีมาริซิโอกองหน้าเป็นบรูโน่โรดิเกสเจอกับบรากันติโนสามสิบหกแต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเบียดชนะเกรมิโอมา หนึ่งศูนย์ นะครับก็ตัวหลักๆหรือควินทาน่าจอห์นลูคัสบาโบซาแล้วก็กองหน้าเป็นเตียโกบาบาสครับเจอกันนัดแรกพาเมลัสบุกชนะ สองหนึ่ง ก่อนเกมพาเมลัสเป็นต่อค่อนข้างเยอะนะครับพาเมลัสเนี่ยลุ้นแชมป์เต็มตัวนะครับชนะมาสามเกมติดในขณะที่บรากันติโนห้านัดหลังสุดก็ค่อนข้างเหนียวแน่นนะครับแพ้แค่เกมเดียวครับแม่ดูแล้ว ก็พามาลัสเป็นต่อแน่แต่ว่าการที่จะยิงสองลูกพี่เจตก็มองว่าไม่ง่ายครับเกมแบบนี้วัดใจบรากันติโนอาจจะแพ้แต่แพ้เต็มที่ประตูเดียวนะครับสรุปสามคู่ครับชอบไปที่สามทีมเยือนเลยครับเนมานมัคคาบีเปตาติกว่าและบรากันติโนนะครับอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของไซก้อยครับสวัสดีครับ